สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มีน้องๆหลานๆนี่มาຂໍເງິນໄປຊື້ຂະໜົມອີກແລ້ວນີ້ ເພາະສະນັ້ນແຫຼະ ມາຂໍເງິນໄປຊື້ຂະໜົມແລ້ວກໍໃຫ້ ຫາກແຕ່ວ່າກ່ອນຊິໃຫ້ກໍຕ້ອງມີເກມຫຼິ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຄັນໃຫ້ໄປມັນກໍງ່າຍໂພດ. ຫຼິ້ນບໍ່ເກມ?
ຫຼິ້ນ.
ໂອເຄເນາະ. ເກມມັນແບບນີ້ ເຂົາບໍ່ທັນຮູ້ດອກ. ເກມມັນແບບນີ້ ຫຼິ້ນເປັນຄູ່ສອງຄົນ ຖ້າເກີດວ່າເຮັດໄດ້ນີ້ ແມ່ນເອົາໂລດຜູ້ລະ 5,000 ເດີ. ເກມມັນແນວນີ້ ຂ້ອຍຊິເວົ້າ. ເອົາໝໍນີ້ກັບໝໍນີ້ກ່ອນ ມານີ້ ນີ້ ໝໍນີ້ກັບໝໍນີ້ ມາຢືນນີ້ ຢືນນີ້ ຜູ້ລະ 5,000 ໂລດ ຄັນເຮັດໄດ້ນີ້ ຢືນນີ້ ຢືນນີ້ ຢືນນີ້ເດີ ນີ້ເດີ ຢືນເຂົ້າມາອີກ ເຂົ້າມາອີກ ເຂົ້າມາອີກ ໃກ້ໆກັນນີ້ ກົ້ມໃສ່ກັນ. ຂ້ອຍຊິດຽວກ່ອນ ຂ້ອຍຊິຖິ້ມອັນນີ້ລົງນີ້ ຂ້ອຍຊິຖິ້ມເຈ້ຍອັນນີ້ລົງແນ່ນີ້. ໃຫ້ພວກເຈົ້າເອົາປາກນີ້ ເອົາປາກນີ້ ເອົາປາກນີ້ ຈັບໄວ້ເດີນີ້. ຄັນມັນຢູ່ໃນນີ້ມັນໄດ້ເງິນເດີ ຄັນບໍ່ຢູ່ແມ່ນບໍ່ໄດ້. ເອົາເດີ ຊິນັບເດີ ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງເດີ ເບິ່ງກະດາດເດີ ຊິປ່ອຍເດີ. ເອົາເດີ ເອົາ ຈັບເຂົ້າອີກ ຈັບເຂົ້າອີກ ເອົາ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. <laughs> ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ເອົາມາ ເອົາອີກ ບໍ່ໄດ້ ມາ ມາ ຄ່ອຍໆຕິ ມັນຕຳກັນແຮງໂພດ. ຄ່ອຍໆ ເອົາເດີ ພ້ອມກັນເດີ ຄັນຢາກໄດ້ເດີ. ເອົາເດີ ເອົາ ຍັບເຂົ້າ ຍັບເຂົ້າ ເອົາເດີ
ໜຶ່ງ
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ເອົາມາຄູ່ນີ້ ຄູ່ນີ້ ມາ ມາ ເອົາຄູ່ຜູ້ໃຫຍ່ກ່ອນ ມາເດີ ເອົາເດີ ເດີ ຂ້ອຍນັບເດີ. ເອົາສົບໃດ ສົບຕໍ່ສົບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ໂອ້ ໄດ້ເວີຍ ນີ້ໄດ້ແລ້ວ 5,000 ນີ້ ເອົາ ເບິ່ງຈ່າຍເງິນກ່ອນ. ໂອ້ ພວກນີ້ເກັ່ງນີ້ເວີຍ ໄດ້ແລ້ວ 5,000 ນີ້ ເອົາ ຜູ້ລະ 5,000 ເດີ 10,000 ນີ້ ເອົາ ຖືໄວ້ ຖືໄວ້ກ່ອນ ບອກຄູ່ນັ້ນໄວ້ກ່ອນ. ພວກເຈົ້າຢາກຫຼິ້ນບໍ່? ມາ ມາ ສອງຄົນນີ້ມາຫຼິ້ນກ່ອນ ມາ ມາ ບັກທິງກັບບັກພານີ້ ມາ ມາ ນີ້ ເດີ ກໍເດີ ເອົາເດີ ຮູ້ເລີຍຕິ ກະຕິກາ ຮູ້ເລີຍຕິ ຈັບເຂົ້າ ເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ເອົາສົບເດີ ເອົາສົບເດີ ສົບເດີ ສົບຕໍ່ສົບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ມັນຕຳແຮງໂພດ ແຮງໂພດ. ເອົາ ອີກບາດໜຶ່ງ ພວກເຈົ້າອີກບາດໜຶ່ງ ຄັນວ່າພວກເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍ ແມ່ນເອົາຄູ່ຕົວນັ້ນອີກເດີ ມາ ຕັ້ງໃຈເດີ ຫ້າມຈະເຮັດຂາກ້ອງ ຫ້າມເຮັດຂາກ້ອງລູກ ເດີ ເດີ ຕັ້ງໃຈນີ້ ຕັ້ງໃຈນີ້ ພະໝໍນີ້ຢາກຄ້າຍໆ ອັນນັ້ນ ບ່າວດຳ ຢູທູບເບີຄົນໄທອັນນີ້. <laughs> ผัวมาหาบิ๊กใหญ่มาโซฟนานี่คือนี่นี่นี่บอดำนี่เอาเด้อเด้อ เจ้าลูกชายเราประจันเนาะ ปากต่อปากเด้อค่อยๆเด้ออย่ามันเจ็บหันหนึ่ง สองสาม เดี๋ยวทางก่อนคู่นี้บ่ได้มาคู่นั้น
ได้มาตั้ง
มาคู่นี้อีก
ไอ้จะจูบปากให้เลยมั้ง
เด้อเด้อค่อยๆเด้อ เด้อ
หนึ่ง
เอาตั้งใจเด้อให้มันได้ได้เว้ย หนึ่ง สอง สาม โอ้ตอนนี้กูแกล้งตอนนี้กูแกล้งโทษโทษโทษโอ้ยก่อนเด้อก่อนเด้อเดี๋ยวมาใหม่
เอาอีกคือมึงงานจริง
หนึ่ง สอง สาม ยังตั้งใจดิ มันก็เลยมันสูงโผดว่ะ สูงโผดว่ะ
นี่ก็มาหมุนนี่
มาเบิ้งมามุ่นบ่มามุ่นบ่ได้มันสูงนี่ มามุ่นต้องหาคู่เบิ้ง
หมุนก็มาผ่านี่
เล่นบ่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 พอนั่น เล่นบ่5,000ผู้ใดผู้ละ5,000ผู้ใดเล่นบ่ พี่น้องเด็กหน่อยยืนเบิ่งเต็มเลยนี่มามามาเอาคู่นี้ก่อนขออยากให้คู่นี้ เด้อตั้งใจเด้อตั้งใจเด้อ หนึ่ง สอง สาม เรื่องอะไรวะ เบิ่งว่าไปไปอีกบาทหนึ่งมาอีกบาทแล้วเอาคู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อนมามาเอาขวามานี่ใช้ทำกันบ่ มามาเอาคู่นี้ก่อนคู่นี้ก่อน คู่ใหญ่นี่บาทเดียวเลยพี่น้องคู่ใหญ่นี่มาเด้ออย่าไปทำ เด้อสิ้นอย่าไปนี่ มาคู่นี้ เด้อ เอาเด้อเด้อ สูงผลบ่วะ เบิ่งกันอย่าเพิ่งมาทิศหน่อยเอามามุ่นเบิ่งมา เด้อ เด้อ หนึ่ง อย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้าเอ็กไกลๆก็โลดนี่นี่เอาซบนี่ตัวซบนี่
หนึ่ง
เอาซบนี่นะซบซบซบไป หนึ่ง
ส
สองสาม พี่น้องจะดักกุกเลย เล่นบ่ผู้หญิงต่อผู้หญิงเล่นบ่ เอาผู้หญิงต่อผู้หญิงเล่นบ่ พอสิให้ผู้ละ5,000เจ้าสิเล่นบ่ ผู้หญิงต่อผู้หญิงเอาบ่เอาบ่ลุง หาดเจ้ากับอันนั้นผู้ละหันเอาบ่ โอ้ยผู้หญิงบ่อยากเล่นพี่น้องมาเอาผู้ชายโจกันต่ออีกมาสองคน มาเด็กก็สิได้เลยพี่น้องมามา
เอานี่เลยสิ
เออเด้อ
เลยสิ
หนึ่ง สอง สาม
เอาไว้
เอาโอเคโอเคเอาอีกบาทเดียวพอมึงเด้อพี่น้องตั้งใจคักเด้อตั้งใจคักเด้อ หนึ่ง สองสาม เออให้มันจูซะเกินกูอยากแกก เอา ผู้ละ5,000
เออดูห้องสองหูเลย
ผู้ละ5,000
5,000
ใส่เอามาเบิ่งใบ10เจ้าหาหมอนี่หาผู้นี้หาผู้นี้หาเด้อใบเศร้าเอาถือไว้ มาคู่นี้คู่นี้ คู่นี้มา เห็นมันได้ไหนพวกเจ้าบ่ได้คนบ่แจกไหน เอาเด้อแนวเขา
กับตาไล่เพื่อสิได้นี่
โยนลงจะหน่อย โยนลงจะหน่อย หนึ่ง สอง สาม โอ้โห
เอาเลยออกกู
ได้ถือว่าได้ให้เลยเอาให้เลยเอา สองคนนี่ผู้ละหาเด้อ โอเค อย่าเพิ่ง เจ็บบ่เจ็บบ่บ่เจ็บดิเจ็บบ่
โอ้ยคอยว่าจับล็อกคอย
เออโอเคมานี่เบิ้งสองไอ้น้องมานี่มา เอาเบิ้ง เอาเด้อ
ลงก็ลงจังหน่อย
นั่งนั่งกลมโลกบอล ออกไปทำปากกล่อง เอาเด้อหนึ่ง สองสาม บัดรัว บัดรัวเอาอีกบานหนึ่งอีกบานหนึ่งหนึ่งสองสาม ได้ โอเค เอาไปผู้ละพันผู้ละ500พวกตัว มาคู่นี้ก่อนคู่นี้อีกคู่นี้เก่งไรนี่ มานี่คู่นี้ ขอใช้โอกาสพวกเจ้าอีบานหนึ่งเด้อพวกเจ้าผู้ใหญ่เด้อ เอาเด้อ หนึ่ง สอง สาม โอเคพี่น้องโอเค
ระวังดูหูแม่
ก็ถือว่าได้แจกเงินละผู้ละ5,000เนาะนี่5,000 5,000 5,000 5,000 5,000 5,000ได้เบิดบ่เป้าได้เล่นบ่ มีบ่ครู
เร็วบอกก็บ่กินนะกินไปบอกว่า
โอเคถือว่า สิเลี้ยงขนมเบิดทุกคน เขามาขอเงินซื้อขนมพี่น้องเนาะก็ให้เขาผู้ละพันสองพัน
ไอ้เจ็บไปได้
ก็สิประมาณนั้นสนุกสนาน ลูกหลานบ้านเมืองบางคนก็ว่าโอ้ยพ่อหัวหน้าเด็กน้อยก็แล้วแต่สิว่าแล้วแต่สิเอิ้นเนาะ ก็บ่เป็นหยังเว้าได้ก็ถือว่า เป็นคนห่างเด็กน้อยเนาะเจอหัวหน้าเด็กน้อยก็บ่เป็นหยังอันนั้นก็แล้วแต่ผู้จีมุมมองแล้วแต่ผู้จีคิดเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบใจที่คนที่เข้ามารับชม สบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย
บาย
โอเค